อืมดีกว่าไปรั่วกลางทางนี่งานเข้า
ถ้ามันไม่เจอ ถ้ามันไปกลางทางผมมายุ่งเลยอ่ะ
เสียหายเยอะเลย
โอ้โห เนี่ย
จังหวะดี
เออ จังหวะเรามาทำไอ้นี่พอแกนในน้ำมันรั่วพอดีไงนัดกันแล้วไง จะมาทำ เอ้า ทำไมไปเปิดน้ำ เอ้า ทำไมน้ำมันไม่มีเลย เออ เลยทำยาวเลยทีนี้ แสดงว่าน้ำในหม้อน้ำนี่มันยังอยู่เนาะจานมันถึงได้วิ่งได้อยู่เนาะ
ใช่
ไม่งั้นเราพังหมดแล้ว น้ำมันแห้งในถังนู้นครับ ถังนู้นแห้งแก่งเพราะมันรั่ว
แต่ว่าเป็นตัว
รั่วไอ้ตรงท่อแถวเนี้ย นี่ครับ เปลี่ยนยาวเลยครับ ไม่รู้กี่ท่อแต่กี่ท่อเลยครับ นี่น้ำยา อาจารย์บอกว่าให้ใส่น้ำยานี้ หล่อเย็นหม้อน้ำ ห้ามใส่น้ำเปล่าเด็ดขาดเลย สนิมขึ้น สนิมขึ้นครับ เนี่ยในกล่องนี้ นี่คือ นี่คือที่เขาพัง โอ้ยแก๊สเหล็กนี้ด้วยนะครับเนี่ย เนี่ยต้องบ่งออกเขาทำตัดใหม่ อืม นะครับ มันผุ เหล็กมันผุเนี่ย ผุหมดเลยเขาเปลี่ยน เปลี่ยนทุกชิ้นเลยครับ เนี่ย ต้องตัดออกหมดเลยครับ อืม ที่จริงผมก็จะเปลี่ยนแต่พวกซีล ซีลน้ำมันมันรั่ว นัดแล้วกลายเป็นงานใหญ่ ท่อ ท่อน้ำ รั่วด้วย แวบเลยครับ นี่ส่วนของใหม่ แวบเลย
หนึ่ง
นี่ท่อล่างด้วย เปลี่ยนของใหม่เลยนะครับ ท่อใหม่หลายชิ้นเลย ใส่ใสเงาแล้วครับ ถอดล้อถอดอะไรหมดเลยนะครับก็ถอดดู